ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มีข่าวดีมาบอกกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ใครที่กำลังมองหาธุรกิจแบบใหม่ที่สร้างรายได้เสริมแบบไม่จำกัดเนี่ย แล้วยังทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาอีกด้วยนะคะ เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งวันนี้ไปขอแนะนำแอปนี้เลยค่ะ ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform เป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะที่ทำให้คุณพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
หลายธุรกิจปรับเปลี่ยนระบบการทำงานแบบ Work from Home และ Work from Anywhere ทำให้มีอิสรภาพทางการเงิน และอิสรภาพทางเวลาเปลี่ยนรูปแบบใช้ชีวิตเดิมๆ มาสร้างรายได้รูปแบบออนไลน์กันดีกว่าค่ะ
เพียงแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆนะคะ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform สอง อัปเกรดรับค่าคอมมิชชั่น และ สาม เรียนรู้การใช้งานง่ายๆ ขยายแอปด้วยการแชร์ Affiliate Link แค่นี้คุณก็มีรายได้เสริมผ่านแพลตฟอร์มแล้วค่ะ ทั้งสะดวกสบายทันสมัย ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คสินค้า และยังไม่ต้องจัดส่งสินค้าเองอีกด้วยค่ะ สร้างรายได้ยุคใหม่ด้วยแพลตฟอร์มอัจฉริยะ ดี เอ็น ดับเบิลยู Platform ครบจบในแอปเดียวดาวน์โหลดกันได้แล้วทุกช่องทางค่ะ